สวรรค์บรรนาอยู่ไหนสวรรค์บรรนาอยู่ไหนไม่รู้อะไรใครมองไม่เห็นบรรนาสวรรค์ทั้งเป็นบรรณาสวรรค์ทั้งเป็นโปรดมองให้เห็นน่าจะเป็นความสุขไม่เหมือนความทุกข์ของคนในบางไม่เหมือนความทุกข์ของคนในบางโปรดมาฟังผมว่าหนาสวรรค์บรรณาเป็นป้าปลอดโปร่งเดินทำรงฟังเสียงกบเียดห้องเียดห้องเอเียนห้องเขียนห้องเห็น นอนกตู่ควยตู่คุณแมันไพ่นนตู่ควยตู่ไตหลังคันคู่ไยก้มก็ไพ่ปลาคอยหง่สะเดินเด้อดเด่นเด่นเด่นไอโดนเด่นโดนเด่นนกเต้นหน่อยมันเซวบินหูได้ยินทุกครูนกเขาคันคู่ยูพลนพลคอยเห็นผู้สาวน้ละแม่นซำน้อยซำน้อยไอซำน้อยซำน้อยดอกลอยน้ำแม่นชียงกันนี่แหละสวรรค์บ้านนาปลาแจ้งขอบฟ้าสีแดงยามแรง